รีวิวแน่นมาก เกินต้านค่ะ ต้องซื้อมาลองกับเขาบ้าง นั่นก็คือซอสกะเพราหมีปรุงสูตรพริกแห้งค่ะ มาค่ะกะเพราแดงในบ้านโตแล้วค่ะ กินได้เพราะว่าซอสนี้จะหมีปรุงหรือคนปรุงหรือใครที่ไม่เคยปรุงอะไรเลยมาปรุงแม่ก็อร่อยอร่อยทุกคน การันตีกันขนาดนี้เราต้องลองของกันซะหน่อยค่ะ วิธีใช้ก็คือง่ายมากแก ขอบอกว่าง่ายกว่าต้มมาม่าอีกป่ะกะเพรามา หมูมา ไข่ดาวรอเลยค่ะ สัดส่วนก็ง่ายแสนง่าย หมู1ขีดต่อซอสกะเพรา2ช้อนโต๊ะเท่านั้น นี่เราทำตามที่หมีบอกเลยนะเนี่ย ซอสกะเพราหมีปรุง เราใช้แค่เนื้อสัตว์ที่เราจะทำกับกะเพราแล้วก็ซอส จบจ้ะน้ำมันไม่ต้อง เฮ้ย healthy ลองเทออกมาดูก็คือพริกแห้งแน่นมาก มีความหอมของพริกนะคะ แอบแตะชิมนิดนึงก็คือมีความหอมแล้วก็มันจากน้ำมันพริกนะคะ มาค่ะสมีหิวแล้วค่ะ ที่เตรียมไว้ก็คือใส่เข้าไปค่ะ หมูแล้วก็ตามด้วยซอสค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสันคอหมูสไลด์นะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะผัดจนหมูสุกสักนิดนึงเราก็เติมซอสลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าให้หมูกับซอสเข้ากันนะคะ โอ้ยฉุนมากเลยค่ะกะเพราแดงที่เราไปเด็ดมาก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อยากได้แค่ไหนใส่เข้าไปเลยค่ะ จะได้หอมนะคะ เสร็จแล้วหอมมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกัน เฮ้ยแกคือหมีปรุงมาพอดีมากอะ่ะ เค็มหอม มันครบรสมากเลยอะ่ะกะเพราใครทำก็ได้อ่ะ ขอบอกต้องมีติดบ้านนะมันง่ายมาก